สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Big City Online สอง นั่นเองคุณผู้ชมครับนะตอนนี้ตัวเกมมีอัปเดตใหญ่เข้ามาเนาะมีระบบหลายๆระบบที่น่าสนใจนั่นเองเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็น Open World แบบ Roleplay นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแบบ จี ที เอ Roleplay อยู่นั่นเองคุณผู้ชมครับกราฟิกบรรยากาศในเกมถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับจะเห็นนะตอนนี้ตัวเกมสามารถเปิดไมค์พูดคุยกับผู้เล่นอื่นภายในเกมได้แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับตัวไมค์เนาะนี่ครับเราก็กดอนุญาตไมค์แบบนี้นะตัวนี้ผมไม่อนุญาตแล้วกันท่านผู้ชมครับเพราะว่าเปิดฟังก์ชันโหมดเกมอยู่เนาะโอเคเนาะประมาณนี้ท่านผู้ชมครับเราสามารถเปิดพูดคุยกันได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะได้เกมที่สามารถเปิดไมค์ในเกมพูดคุยกันได้แล้วก็ตอนนี้นะครับตัวเกมมีมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยท่านผู้ชมครับนี่มุมมองแบบนี้เนาะ first person นะครับผมนี่เจ๋งไหมก็จะมีการปรับแบบนี้นะครับเป็น third person มุมมองใหม่นะครับอันนี้จะเป็นอ่า third person มุมมองเก่านะครับผมอันนี้จะเป็น first person นะครับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะที่มาใหม่ก็จะเป็น third อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ตัว ยู ไอ เหมือนเขาจะปรับใหม่ด้วยท่านผู้ชมครับเนี่ย ยู ไอ ตรงนี้เนาะมีท่าเต้นต่างๆด้วยนะท่านผู้ชมครับตรงนี้แอนิเมชันต่างๆน่าสนใจไหมเนี่ยดูนะแอนิเมชันก็เริ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีการพัฒนาแล้วก็ทำการอัปเดตเพิ่มเติมแบบเยอะมากนะท่านผู้ชมดูดินี่เห็นปะเออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนูอ่าอาวุธต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับส่วน map เกมนี้นะผู้ชมครับต้องบอกเลยว่า map ใหญ่มากๆเลยเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของพวกระบบต่างๆเพิ่มเข้ามาเนาะมีในส่วนของการปลดล็อกในส่วนของตัว quest เพิ่มเติมใหม่ด้วยนะครับที่อยู่บริเวณแถวๆนี้แหละนะเนี่ยที่เป็น quest แบบนี้อะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกก็มีรถใหม่นะครับมีรถใหม่เพิ่มเข้ามาเนาะก็จะมีคันนี้หนึ่งคันนะครับแล้วก็มีอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้นี่ครับที่เป็นตัวรถใหม่เพิ่มเข้ามาเนาะที่เหลือก็จะเป็นพวกพวกของแต่งตัวใหม่นะครับก็คืออันนี้นี่อันนี้อันใหม่เนาะแว่นเหมือนจะไม่มีอันใหม่เนาะมีเสื้อผ้าอันใหม่อันนึงท่านผู้ชมครับก็คือตัวนี้นี่ก็คือใส่เข้าเซตกันเลยอ่าอันที่เขียนว่า new อะครับใหม่นี่นี่อันนี้นี่ถุงมือแล้วก็กางเกงนะครับตัวใหม่นี่เป็นชุดนักแข่งไงคือแบบเอ้ยเท่เลยนะเออแต่ว่าซื้อไม่ไหววะท่านผู้ชมครับกด back ดูนะครับต้องใช้ในส่วนของตัว gem นะครับค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเราไม่มีปัญญาซื้ออยู่แล้วท่านผู้ชมครับสำหรับตัวนี้เนาะเออเดี๋ยวทีนี้เราเสกรถเพื่อทำการขับไปที่ quest กันดีกว่าท่านผู้ชมครับอ่ะเรียกเลยนะอ่ะ buy เลยท่านผู้ชมครับ buy รถแล้วก็เรียกรถมาเนาะแล้วก็รอเวลาเรียกมาแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมตรงนี้ฟืบโอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขึ้นรถเลยเกมนี้น่าสนใจตรงที่เกมสามารถลกรถได้ด้วยนะเหมือนอ่าใครที่เล่น จี ที เอ ที่ทำการลกรถอะไรแบบนี้นะนี่ไปครับแต่ข้อเสียของเกมนี้ก็คือมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้นั่นเองท่านผู้ชมครับเอาเฮ้ยแหมผมนี่เลี้ยวอะไรของผมอะ <laughs> มันปรับมุมมองอ่าตอนขับรถได้ไหมเนี่ยเออปรับได้ เจ๋งอยู่นะ บ้าๆไปท่านผู้ชม เจ๋งอยู่นะสำหรับเกมตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราขับไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ เราจะไปที่ตัวภารกิจของเราเนาะ ทำไมมันค่อนข้างไกลนะ ภารกิจเกมนี้ก็มีเยอะนะ roleplay ไม่ว่าจะเป็นการส่งของการขับรถแท็กซี่ต่างๆนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ตัวจุดที่ผมไปเนี่ยน่าจะเป็นตัว quest ใหม่ที่เป็นภารกิจที่เราสามารถเล่นได้เดี๋ยวตัดฉากไปตอนที่ถึงแล้วกันนะ นี่ครับมาถึงแล้ว อ่าอันนี้น่าจะเป็น mission ใหม่มั้ง Start Mission อะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นภารกิจที่เอาไว้หางงหาเงินนั่นเองท่านผู้ชมครับ เป็น Mission Story นั่นเองเนาะจริงๆมันมีหลายอันเนาะมีการจอดรถมี skill ต่างๆครับมีในส่วนของทักษะการขับรถนะเดี๋ยวลองเข้าไปเล่นอันนี้สักอันหนึ่งนะฮะในส่วนของตัว mission ที่เป็นภารกิจใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะในอัปเดตนี้ท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นอัปเดตที่มีอะไรใหม่ค่อนข้างเยอะเลย โอเค เราวิ่งไปเลยนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ปึ๊บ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 วิ่งมาเพื่อเอารถนั่นเองท่านผู้ชมครับ ขึ้นรถเลย นี่ครับ แหม แล้วก็มาลูกพี่ เราไปกัน จะไปไหน mark จุดให้ผมด้วยนะครับ อย่าบอกว่าแค่นี้นะ แล้วก็ขับออกมาแค่นี้นะ แล้วผ่านเลยนี่แบบ เกินไปนะครับ นี่ มันจะเป็นภารกิจตาม quest ที่เขากำหนดไปอะครับ กำหนดมาดิไม่ได้กำหนดไปกำหนดไว้อะครับ ในส่วนของตัวเส้นทางที่เราจะไปเนาะ เฮ้ยสีในส่วนของตัวบรรยากาศตัวเกมเปลี่ยนเฉยเลย โอเค จุดอยู่ค่อนข้างไกลนะ เดี๋ยวผมตัดฉากตอนที่ถึงแล้วกันนะครับ นี่ครับถึงแล้ว ตัวภารกิจของเราฟืบ นี่เรียบร้อยนะครับ ทำการลงรถเนาะ อันนี้ก็น่าจะจบในส่วนของตัว Story อันแรกนั่นเองท่านผู้ชมครับ Mission Complete เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะได้เงินต่างๆนะครับ เราจะไปเล่น Story ถัดไปเลยก็ได้เนาะ มันจะมีเนื้อเรื่องแนะนำเราเรื่อยๆเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ เออ และอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับใครที่จะเล่น roleplay นะครับ เราต้องเข้าโหมดตัวออนไลน์ตัวนี้เนาะ แล้วก็เลือกในส่วนของตัว roleplay ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากเล่นแบบพวกมีสายอาชีพต่างๆนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเกมนี้ก็จะมีการพัฒนาพวกอาชีพใหม่ๆเนาะ เท่าที่เห็นก็จะมีอาชีพ แท็กซี่นะครับ ส่งของหรืออะไรแบบนี้ที่ผมเห็นนะ อาจจะมีอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับ เพราะว่ามีการอัปเดตเรื่อยๆเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เลือก roleplay นะครับ แล้วก็ให้ดูเซิร์ฟเวอร์ที่มัน ping เขียวๆนะ สีเหลืองๆนี่พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้เลือกเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็น ping สีแดงนะ สีแดงก็แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับเนี่ยด้านล่างเนี่ยไม่แนะนำเนาะ เพราะว่าเราเข้าไปเล่นมันจะค่อนข้าง lag จริงๆเราสามารถเล่นอื่นๆได้อีกนะครับ มี ฟรีตรงนี้เนาะ ก็เข้าไปเล่นได้นะครับ แล้วก็โหมดพวก ขับรถต่างๆเนาะแล้วก็โหมด Battle นู่นนี่นั่นนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะแล้วก็เกมนี้สามารถแต่งตัวได้ด้วยท่านผู้ชมครับนี่ก็แต่งกันได้เลยเนาะ เออวิธีการหาเงินในช่วงแรกนะครับผมก็ให้ทำการกดดูในส่วนของตัวตัวนี้นะครับกดให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะได้เงินต่างๆมานะครับได้เงินได้เจมนะมันกดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครั้งหนึ่งอะไรทำนองนี้แหละนะครับโดยรวมนะ ก็มีอาวุธเพิ่มเติมอีกนะครับตัวนี้ กดดูโฆษณาเช่นกันนะครับสำหรับถ้าอยากจะได้พวกอาวุธต่างๆอะไรทำนองนี้มาใช้เนาะก็จะมีเมนูอาวุธอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม เออเราก็สามารถเลือกเอาอาวุธมาได้นะครับแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็อย่าลืมล็อกรถด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรานั่นเองเนาะต่อมาท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจากกันไปนะครับเดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากราฟิกกันบ้างเนาะให้เราไปกดที่ map เนาะแล้วก็ไปที่ฟันเฟืองนั่นเองท่านผู้ชมครับกราฟิกตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้ตามที่ตัวเกมเขา fix ไว้กลางจอด้านบนเลยนะครับจะเล่น very high ก็เล่น very high แบบนี้นะถ้าไปปรับด้านล่างเป็นสูงสุดนะครับตัวเกมมันจะหลุดเนาะมือถือผมใช้ Snapdragon แปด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  นะครับยังมีปัญหาตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นแบบรวดเร็วมากนะตัวละครลอยไปไกลเลย เนี่ยอย่างเช่นจะเล่น High ก็เล่น High แบบนี้ไปเลย Very High ก็ Very High ไปเลย Medium ก็เล่น Medium ไปเลยท่านผู้ชมครับถ้าเราปรับสูงสุดอ่ะ มันจะมีอาการเด้งแล้วก็มีอาการหลุดนู่นนี่นั่นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะอันนี้เป็นปัญหาที่มือถือผมเจอนะครับขนาดสเปคสูงแล้วนะยังเจอปัญหานี้อยู่เลยท่านผู้ชมครับแล้วก็เกมนี้จะมีผู้เล่นออนไลน์จริงๆแบบเยอะมากท่านผู้ชมครับเราสามารถพิมพ์ชงพิมพ์แชท พูดคุยกันได้เลยนะในแชทนี้นะท่านผู้ชมครับเออก็มีผู้เล่นแบบเยอะมากนะแล้วก็เข้ามาเล่นกันเรื่อยๆเลยนะในส่วนของตัว Roleplay นะครับตัวนี้นะเอาเป็นว่าใครที่สนใจแนว Open World ที่สามารถเล่นแบบ Roleplay มีอาชีพให้เราเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมนึงที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะถ้ามีเกมอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ